สวัสดีจ้า เอฟ ซี จ๋าเช้านี้หน้างานของเราก็จะเป็นหน้างานเกี่ยวกับการเปลี่ยนฝาครอบเรือนไมล์หรือว่าเรนแก้วเรนพลาสติกใสตรงนี้นะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋าเจ๊ได้ไปทำการสั่งของแท้ศูนย์มานะจ๊ะสติกเกอร์โลโก้ของแท้ศูนย์หน้าตาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋าก็ เราไม่อยากจะใช้ฝาครอบเรือนไมล์ที่เป็นของเทียมเพราะว่าใช้ไปไม่นานเดี๋ยวมันก็เหลืองเดี๋ยวมันก็หมองเราจะใช้เป็นฝาครอบเรือนไมล์ที่เป็นของแท้เท่านั้นนะจ๊ะราคาก็ไม่ได้แพงราคาก็ไม่ได้แพงร้อยกว่าบาทค่าแรงอีกร้อยกว่าบาทนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋าก็ไม่เกินนี้หรอกจ้าเอาละนะจ๊ะในคลิปนี้ก็เอามาเล่าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังอัปเดตสถานการณ์หน้างานในแต่ละวันนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋าแม่แตกสวยงามเลยเป็นหยดน้ำค้างเลยนะจ๊ะแบบนี้ถือว่าคลาสสิกจ้าเอาละเดี๋ยวเจ๊ทำการเปลี่ยนถ่ายก่อนนะจ๊ะ